เล่นเกม Roblox กันอีกแล้วเป็นด่านกระโดดนะโอเค อ่า กระโดดเลย <laughs> นี่นะเป็นด่านน้องเหมียวนะทุกคนกระโดดขึ้นไปเลย น้องเหมียวน่ารักมากเลยนะทุกคน นี่กระโดดขึ้นไปอึด ไปไง เดี๋ยวก่อน ไปไงอะ ไปได้ปะเนี่ย มันหลอกแล้ว คือทุกคนมันมี พื้น ล่องหนอยู่อะ มันก็ไปได้พื้นล่องหน ไม่ล่องหนแหละเห็น แบบนี้ง่ายดีนะทุกคน แต่ก็ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะเดี๋ยวมันตกอะ ไป ไป อีอย่าเออ โอ๊ย ไอ้ด่านนี้มันทำให้เรา นั้นโมโหมาก ทุกคน ไปกัน แล้วว่าไอ้เจ้าทั้งสองอันเนี้ยคงไม่ได้ใช้หรอก <laughs> คงไม่ได้ใช้หรอกใช้ก็เสียประโยชน์เปล่าๆนะ ทุกคน คือเราสงสัยอยู่อย่างนึงในแบบนี้ เขาทำเพื่ออะไรอ่ะ ทำไว้เพื่ออะไรไอ้สองสิ่งเนี้ยคือมันง่ายใช่ไหมเราก็ไม่ได้ใช้ถูกปะ เออก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ก็ทำไมอ่ะ หรือบางคนอาจจะเล่นแล้วมันยากก็ได้เนาะ อืมไป ตรงนี้ไปอีก แอะ ด่านนั้นมันกี่ด่านเนี่ย โอ้โห เกือบถึงแล้วทุกคน คลิปนี้คงไม่มีต่อ อี พี สอง ทุกคนเมื่อกี้เราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อ่า ชื่อเซรามูนน้องเหมียว เซรามูนน้องเหมียว ทุกคนฝากด้วยนะทุกคนโอเค คนแป๊บนึง ยี่มันต้องทำได้สิ ลูกก็ โอเค นี่ไงเซรามูนน้องเหมียว ยังน่ารักโอเค ไปอันนี้มันตัวน้องเหมียวใช่ไหม ทำไมน้องยืนอย่างนี้ไป ไม่สนโลกอะไรก็เราจะผ่านเราจะผ่านเราเราจะห่วงเรื่องผ่าน มันแน่จริง อืม <laughs> ทุกคนไปได้ นี่คิดว่าจะละกินได้หรือ แบบง่ายๆอย่างเงี้ยเล่นไปก็นั่นแหละ สบายแบบเนี้ย เล่นง่ายมากนะทุกคนโอ้ ง่ายมากจริงถึงแม้เราจะตกไปหลายรอบก็ตาม ไม่นะ ทุกคนไม่ โอเคทุกคนคือเราอยากให้มันไวเนาะก็เลยผ่านมาตรงนี้ซะเลยโอเค จับว้ามาตรงนี้เลยนะทุกคนค่อยๆกระโดดค่อยๆกระโดดค่อยๆกระโดดทำไมน้องน่ารักจัง แมวน่ารัก มันต้องการอะไรกัน ทุกคนเราเจอน้องเหนียว ที่เอ่อใส่หมวก ใส่หมวกกระต่าย นะนะใส่ หมวกกระต่ายหรือว่าหูกระต่ายเนี่ยทุกคน นั่นไงเป้าหมายจุดหมายปลายทางของเราเป้าหมายที่เรา นั้นฝันก็ตายแล้ว ตื่นตีตื่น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  ถึงแล้วโอเคทุกคนเราเข้าเราเข้าไปในนี้ดูนะ เอาเอาเอาเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อุ้ยได้เล่นด้วยเฮ้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายเจอแล้ว